วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของเบอร์โทรศั
ใช
อุ๊ย
พท์
่
หลังไมค์มาถามกันเยอะแยะมากว่าเลือกยังไงคะแม่หมอนู่นนี่นั่นนู่นอะไรอย่างงี้
จริง เอ อ มันลงท้ายด้วยแบบเลข61ตอนสมัยเรียนแล้วตอนนั้นนะฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนแบบมันโหนกมากทุกคน
แล้วทุกวันนี้ไม่มั่นเหรอ
ไม่ทำการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะชีวิตมันจะเปลี่ยนไปจริงๆหรือเปล่าวะ
อืม
เออเปลี่ยน <laughs> ลูกนี้กูมูตั้งนานแล้ว
ซึ่งเปลี่ยน <laughs> เอ อ ใช่
เป็นเบอร์ที่ค่อนข้างเฮี้ยนมากเว้ยคือแบบมี48ติดกันใช่ป่ะแล้วก็88แล้วก็
เออ
1551อย่างเงี้ย
อ่า
อืม
คือเป็นเบอร์ที่แบบได้มาจากคนอื่นอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนอื่นที่ใช้อ่ะก็ติดคุก
ก็ติดคุกก็ติดคุก
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
พบกับรายการ
ะ
มูเต
มูเต Say Hi
Say Hi
รายการที่เกี่ยวกับความเชื่อ
ที่คุณไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ค่ะ
เออ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของเบอร์โทรศั
ใช
อุ๊ย
พท์
่
หลังไมค์มาถามกันเยอะแยะมากว่าเลือกยังไงคะแม่หมอนู่นนี่นั่นนู่นอะไรอย่างงี้เราตอบเลยให้ไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันมี
จริง เอ อ ทริคมันเยอะมาก
ใช่
หลายแบบหลายทริคหลาย
ติ อืม
อืม
ตำราทริคของแต่ละคนอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์การเปลี่ยนเบอร์ก่อนเนาะว่า
เออ ประสบการณ์
อ่า
แต่ละคนเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างเนาะเริ่มจากเธอก็ได้
เออ อือหือ ของฉันก็คือเหมือนตอนแรกอ่ะฉันแบบว่าใช้เบอร์ที่มันลงท้ายด้วยแบบเลข61ตอนสมัยเรียนแล้วตอนนั้นนะฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนแบบมันโหนกมันโหนกมากทุกคน
แล้วทุกวันนี้ไม่มั่นเหรอ
วันคือวันนี้คือแบบว่าเป็นแบบสาย soft แต่เมื่อก่อนจะแบบว่า
ลดแล้วอันนี้ลดแล้ว
เมื่อก่อนจะเป็นแบบนาง strong มากแบบว่าเหมือนทำงานแบบทำงานมหาลัยใช่ปะแล้วทุกคนก็ต้องแบบว่าตามฉันเนี่ยแบบฉันจะเอาแบบนี้แบบนี้เท่านั้นถ้าไม่ใช่ฉันไม่ทำอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเลยคือแบบ61มัน
เออ
fierce กีมากทุกคนก็แบบ
เป็นสาวเอาแต่ใจ
เออเป็นสาวเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบพอเปลี่ยนเบอร์ใหม่เป็นเบอร์ช่วงที่แบบว่าทำงานอะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็นแบบลงท้าย45ก็คือมันจะเป็นแบบในเรื่องของงานเขียนงานคิดนู่นนี่นั่น content อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมี flow ในการทำงานต่างๆดีขึ้นในการแบบครีเอทีฟงานต่างๆออกมาแต่ว่าภาพรวมมันก็คือเน้นเป็นเรื่องงานซะส่วนใหญ่พอเปลี่ยนล่าสุดก็คือเป็นแบบ89 87อะไรอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือมาก็คือจะเป็นแนวแบบว่าเรื่องโปรเจกต์ใหญ่ๆเรื่องแบบว่ามีคนเข้ามา
สิ
support อย่างที่ทำมูเตเวิร์เงี้ยบางทีก็จะแบบมีเพื่อนอะไรเงี้ยจะมาสัมภาษณ์เองแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยเออแบบไม่คิดไม่ฝันอยู่ดีก็แบบว่าเฮ้ยอยากสัมภาษณ์อะไรเงี้ยได้สื่อฟรีเยอะมากจากการที่แบบว่าทำมูเตเวิร์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันก็
ใช่ อ่า
effective ในแง่ที่แบบมีคนเข้ามา
อือฮึ
support เองที่มันเป็นอะไรเป็นภาพใหญ่อืม
คือทุกคนอาจจะชอบเข้าใจว่ามูเตซื้อสื่อนะคะซึ่งจริงๆแล้ว
ใช่
ไม่ได้
เราได้ฟรี
ไม่ซื้อใช่
ซื้อ ไม่เคยจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว
มันน่ากลัวมากทุกคน
อืม
เออใช่
เออจริง
อะอย่างของพี่ใช่ไหมพี่อาจจะใช้2เบอร์ในเวลานี้
อืม
อืม
ซึ่งเบอร์แรกอ่ะพี่ใช้มาตั้งแต่ม.5 แล้วตอนนี้ก็คือใช้มา15ปีแล้วเนาะเบอร์นั้นอ่ะแต่ก่อนอ่ะคือเราเชื่อในเรื่องดวงดาวอย่างเดียวไม่ค่อย
อืม อืม
อืม
ที่จะแบบเชื่อเรื่องการไหว้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ด้วยความที่ว่าเราตั้งปณิธานปีที่แล้วว่าเราจะเริ่มมูดูเราอยากรู้ว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนไปจริงๆหรือเปล่าวะซึ่งเปลี่ยน
อืม เออเปลี่ยน โลกนี้กูโมตั้งนานแล้ว
ใช่ อะไรประมาณนั้นซึ่งเราอะได้ทำการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ
เออ
อืม
พอเปลี่ยนปุ๊บปรากฏว่าตอนแรกเราใช้เบอร์ที่ลงท้ายด้วย13ทุกคนรู้เปล่าว่า13อะมันเป็นเบอร์ที่มันดีกับเราเว้ย
ถ้าเราไป search ในเว็บจะแบบเบอร์อันตรายเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลข่แย่อะไร
อันตรายใช
ใช่
ประมาณ
ลบแบ
ใช่
นี้
บดีลบอะ
แล้วเราเป็นหมอดูเราต้องการให้คนมีปัญหาเข้า
เข้ามาหา
เข้ามา
มาหาเราอยู่
เรา
เรา
แล้วอะไรเงี้ยเราก็เอาไว้ทายเพราะเลขท้ายคือคนที่เข้ามาคู่ครองหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความรักตลอดก็คือ
อืม อืม
เออ
อืม
โดนทิ้งฉันโดนทิ้ง
เออสวยขนาดโดนทิ้ง
หรือว่า
เออ
ก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ หนูก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นลูก
ก็มีปัญหาเรื่องความรักตลอดแต่ว่าเรื่องการงานก็เข้ามาแต่ว่าเราแบบหนีความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้เลยเราไม่สามารถที่
อืม
อืม
แบบจะเลยเพดานอันเนี้ยคือ เรา
step up
ใช่อะไรประมาณนั้นนะคะปีที่แล้วว่าอยากเริ่มเล่นบิตคอย
อืม
อ๋อค
แล้วที
อืม
ริปโตจิตใจ
เนี้ยอยากมี2 account ก็เลยเปิดเบอร์โทรศัพท์ใหม่เอาเบอร์อะไรดีก็แบบตามสูตรอะเราลงเป็น36ฉันมี362ตัวเลย3636 อย่างเงี้ย
อืม อ่า
แล้วทีนี้คือเบอร์โทรศัพท์ใหม่ที่เราใช้อะมันไม่ได้แบบ 100%นะ
อืม
อืม
มันก็จะมีส่วนเสียที่มันอยู่ข้างหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้
อืมอืมอืม
อืม
ยมีเลขศูนย์เข้ามาซึ่งปกติคนที่เลี่ยงมันจะเลี่ยงทั้งหมดใช่ไหมแต่เราหามาแล้วเราก็แบบโอเคปรากฏว่าได้
อ่า ใช่
อืม
เจอกับคนที่แบบมีความเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบว่าเหมือนมีคนมีชื่อเสียงมีงานความบันเทิงมากขึ้นกว่าเดิม
อืม อ่า
อืม
เรื่องเงินที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเงินที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้เหนื่อยเท่ากับ 13แล้วอะให้บอกเลยพี่ดูดวงนะจนนิ้วไม่สามารถพิมพ์ได้นิ้วบวมอะ
เมื่อก่อน
อืมอืม
คือ
แรง
เข้าใจเลย
จะต้องทำงานเหนื่อยถึงได้เงินเท่านี้แต่ในขณะที่วันนี้เราทำงานได้เงินเท่านั้นแต่ว่าเราไม่เหนื่อยขนาดนั้นแล้วก็แบบว่าเรามีกิจกรรมอื่นๆที่ดูแบบบล็อกเกอร์
อืม
ไลฟ์สไตล์มากขึ้น
อินฟลูหรือไลฟ์สไตล์มากขึ้นคือชีวิตแต่ก่อนตื่นขึ้นมานะมองผ้าม่านสีนี้นั่งพิมพ์งานแล้วจบไปกับผ้าม่านสีนี้โดยที่ไม่เห็นแสงสว่างข้างนอกคือชีวิต
อืม อ่า
เออ
เป็นอย่างนั้นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ตอนนี้คือก็เห็นว่าแบบเฮ้ยชีวิตเราเปลี่ยนไปอะไรประมาณ
อืม
อืม
ส่วนตัวเราอ่ะเราก็มองว่ามันอาจจะเป็นจังหวะชีวิตของดาวย้ายด้วยเพราะใช่มันดาวย้ายมันจะมาประกอบกันหมดเลยทุกคนเวลาที่แบบว่า
อืม ใช่
อืม
ดวงเราเปลี่ยนอ่ะมันจะแบบเป็นแรงบันดาลใจหรือแรงผลักให้เราหนึ่งเปลี่ยนการแต่งตัวทรงผมแว่นตาเบอร์
อืม
อืม
ใช
โทรศัพท์มือถือ่มันจะเปลี่ยนหมดเลยทุกคนทุกคนก็เลยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นี้แล้วดีขึ้นแต่มันคือมันจะมีแรงผลักที่องค์ประกอบมันต้องครบมันถึงจะ
มันเหมือน
อ่า
มา
เปลี่ยนอุปนิสัยไปด้วยนะทุกคน
ใช่ใช่
มันจะเปลี่ยนการกระทำความคิดอ่ะ
อืมใช
ใช่ใช่
เออบางอย่าง
่
ซึ่งถามว่าเราสะกดจิตตัวเองไหมตอนนะเวลาที่เราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เราไม่ได้อยากเปลี่ยนเพื่อให้ดวงเปลี่ยนไงเราอยากเปลี่ยนเพราะเราอยากมีโทรศัพท์มือถือเพิ่มขึ้นอีกเครื่องเพราะฉะนั้นเราไม่ได้คิดเรื่องนี้แต่ว่าเราก็คิด
อืม เออเพิ่มอืม
concern ว่าเฮ้ยเอาเบอร์ที่มันดีหน่อยเวลาเราติดต่องานอ่ะเราเบื่อแล้วที่จะต้องอธิบายทุกคนที่โทรมาบอกเธอเป็นหมอดูทำไมเธอใช้13
อืม
เออ
ทุกคนนึกออกปะเราก็เอาเป็นเบอร์ดีๆเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องมาตั้งคำถามกับเราถามว่ามันเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ทำให้ฉันสนใจเรื่องมูมูไหมก็ตั้งแต่เด็กอ่ะก็คืออยากเขียนนิยายเกี่ยวกับมูมูแต่ว่ามันจะมีความย้ำคิดย้ำทำอยู่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าลงท้ายด้วย14ก็จบแล้วอะ
เออ คำถาม อืม อืม จริง
แล้ววันนั้นอะที่พี่เลือกอะมันมีให้13 14ให้เลือก
เอ้า
แล้วพี่ชอบซูเปอร์จูเนียร์มี 13
นี่ไง
อ่า
คน
มันไม่ใช่บังเอิญอ่ะมันเป็นแบบอะไรที่แบบอาถรรพ์อยู่กับดวงเธออยู่แล้วไง
อะไรวะ อะไรวะ
แล้วพี่ไปอยู่ที่ไหนเลข13ก็จะมาใช่คือ
จะตามมา เลข7เลข13จะตามนาง
ใช่คือ
ยังเฮียนนะ
ไปตลอดกาลใช่
แต่ว่าพยายามเปลี่ยนละก็ตอนนี้ก็คือ36 36ก็จะเป็นเบอร์ที่แบบค่อนข้างพึงพอใจแต่ถามว่าถ้าจะ
อืม
step up ไปมากกว่านี้พี่จะต้องไปใช้แก๊ง6 5
อืมอืม
เออ
เออก็อาจจะมีมือถือเพิ่มอีกเครื่องไหมหรือว่าอะไรก็ตามแบบ
ตัดเบอร์เก่ามาเถอะ
หรือว่าฉันจะเปลี่ยน
สามเครื่องเลยเหรอ
เออ
ฉันจะเปลี่ยนอีเบอร์00 55จริงเหรอ
เออจริง
อ่ะของฉันใช่ไหมจริงๆอ่ะในชีวิตเนี้ยเปลี่ยนอยู่แค่สองเบอร์ในชีวิตเว้ยคือเบอร์แรกอ่ะเป็นเบอร์ที่ค่อนข้างเฮี้ยนมากเว้ยคือแบบมี48ติดกันใช่ป่ะแล้วก็88 แล้วก็
อาตาแอเรียล อืม โอ้
อ่า
1551อย่างเงี้ยอ่ะ
อ่า
อืม
คือเป็นเบอร์ที่แบบได้มาจากคนอื่นอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนอื่นที่ใช้อ่ะก็ติดคุกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเธอก็ใช้ต่อเนี่ยนะ
ใช่ แต่ฉันอะใช้มาตั้งแต่ปหนึ่งคือฉันไม่รู้เลยจนแบบว่าโตขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรกับฉัน
อืม อืม
อืม
ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ตั้งแต่ใช้มาไม่ได้รู้ว่ามันคือเบอร์ที่เกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจนมาเข้าสู่วงการหมอดู
อะไรเลย random มาก อืม
คือเบอร์เนี้ยทำให้ฉันมีเงินจากการดูดวง
อืม
เออเพราะว่าแบบว่าโอเคแปดมันเยอะแล้วก็มีแบบคนเข้ามาปรึกษา
อืม
อืมอืมอืม
1551 อะไรประมาณเนี้ยนะ
อืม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 
ได้เริ่มต้นอาชีพดูดวงกับเบอร์นี้ด้วยป่ะอ่
อ่ะ ใช่
อื
า
เบอร์นี้เลยแล้วใช้เบอร์เนี้ยก็คือมีคนมาสอนดูดวงเยอะมากอ่ะมีพี่พิมพ์แล้ว
ม
ค่ะ
อืม
มีคนอื่นอ่ะแบบว่า
เออใช่
ติดต่อคนรู้จักเข้ามาเนี่ยมาเรียนแบบเออเลขเจ็ดตัวหน่อยเดี๋ยวจะสอนอยากเรียนแบบ
จริง วิชานี้สิอะไรอย่างเงี้ยแปลกมาก
ดูดวงใบไม้ไหมอยากสอนอยากแบบไม่มีใครถ่ายทอดเลยเห็นว่าเป็นแบบเออหมอดูอยากสอนอะไรอย่างเงี้ยฉันก็
เออ หมอดู เออ
ฮะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ตำรามางงๆแปลกๆเต็มไปหมดเลยซึ่งแบบมันมีความมูมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่ามันก็เหนื่อยนะมันก็เหนื่อยเหมือนมันไม่ได้ส่งเสริมให้เราแบบว่ามีเงินเก็บหรืออะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกอย่างนั้นทีนี้ก็เลยเปลี่ยนเบอร์เว้ยเป็นแบบเน้น45อะไรเงี้ย 51อะไรเงี้ยเยอะๆคู่เลขก็คือโอเคดีเพราะว่าอยากได้ชีวิตที่มัน
<laughs> จริง จริง อืม เออ อืม อืม เออ
stable ไม่เหนื่อยมากอะไรเงี้ยก็คืองานเขียนเยอะ
อืม
อืม
เยอะมาก
เบื่อแล้วยัง
ก็เริ่มเบื่อนะเอาจริง
ไปใช้หกเหอะถ้าอยากงานวิดีโอใช้หก
เออแต่อยากได้แบบว่า6 4หรืออะไรอย่างเงี้ย
อื
งาน
เออ
ม
อีเวนต์วิดีโอเนาะ
อะไรแบบนั้นลองใช้5445 51อะไรอย่างเงี้ยมาก็ happy ขึ้นมัน stable แล้วก็ได้ทำงานเขียนหรือว่าได้คุยกับคนที่เขาแบบอายุมากกว่ามีประสบการณ์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะมากขึ้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันก็โอเคแต่ฉันเกลียดตรงไหนวะตอนเปลี่ยนเบอร์มันเหนื่อยเฮ้ยมันเหนื่อยมาก
อืม อืม ยังไง เออมันต้องไปตามแก้ทุกอย่าง
ไปตามแกตั้งแต่ธนาคารหนึ่งธนาคารสองธนาคารสามยืนยันตัวตนพร้อมเพย์1
จริง
2 3อ่ะแล้วก็ไปแบบโอ้โหแบบมันเยอะมากคือการเปลี่ยนเบอร์ทีมันคือการแก้กรรมเว้ยเออเพราะ
เออ จริง
อืม
ว่าเราต้องไปแก้กับทุกสิ่งทุกอย่างบางทีก็
ทุกอย่าง
เออ
คิดนะหรือฉันซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ใส่ซิมใหม่เข้าไปเลยดี
เออจบจบจบ
เออมันมีความคิดแบบนี้นะเว้ยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบไม่อยากมานั่งเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเพราะการที่บอกเบอร์คนอื่นบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ต้องแบบว่าพิมพ์หน้า
อืม ไปเปลี่ยน อืม
Facebook ว่าเออเป็นเบอร์แล้วนะทักมาหลังไมค์หน่อยจ้าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็แบบอะไรก็ไม่รู้
เออ วุ่นวาย
อืม
วุ่นวายแต่ว่าก็รู้สึกว่าพอใช้เบอร์เนี้ยสำหรับคนที่อยากแบบมีชีวิตที่ stable ก็โอเคนะเพราะว่าตั้งแต่ใช้มาก็รู้สึกว่ามันมีความขยับขยายในตัวของมันเออที่มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีรถเริ่มมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยโดยที่มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นก็ใช้เวลาแบบปีนี้ได้เงินเพิ่มขึ้นปีถัดมาเริ่มมีบริษัทปีถัดมามีรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม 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 อืม
อ่า
เป็น
ขึ้นของมัน
อ่า
step เออ
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้ฉูดฉาดมากหวือหวาแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็
อืม
happy กับการที่ใช้อันนี้อยู่นะอะไรเงี้ยแล้วก็การแบบโทรไปติดต่อคุยงานกับใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ง่าย
ก็จบลงตัวมันง่ายมากหรืออยู่ๆมีคนโทรมา
อืม
วันนี้ไม่ว่างอะอยากให้ไปรีวิวร้านอาหารนึงหน่อยเออวันนี้หิวพอดีอะไรอย่าง
เอ
นะ
เงี้ย
อ
ก็ได้ไปกินแล้วก็พิมพ์เขียนรีวิวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความง่ายๆที่เกิดขึ้นอะไรอย่าง
อืม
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 เงี้ยส่วนเบอร์เดิมใช่ไหมที่มันเฮี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ยนะตอนแรกก็ว่าจะเก็บไว้สักพักนึงลืมเติมเงินด้วยมันก็น่าจะตาย
ตัดไป
อ่
ไปแล้ว
เองอ๋อ
า
ตายไปแล้ว
ดีนะเพราะว่ามันเหมือนแบบตัดออกไปเลย
เออ ใช
ใช
นี่ฟัง่แอ่เรียลคือแบบนี่พี่คิดเลยนะว่าเดี๋ยวถ่ายเสร็จอะก็
ซื้อโทรศัพท์ใหม่
ซื้อ
แฟชั่นไอแลนด์ก็
<laughs> ใช่
หาเบอร์เลย
หา
หาเบอร์
เริ่ม
เบอร์
โทรศัพท์เลยเออ
เลย อืม
อะไรแบบนี้เนาะซึ่งเอาจริงๆอ่ะการที่เราจะมานั่งบอกว่าใครเหมาะกับเบอร์อะไรอ่ะมันค่อนข้างยากเนาะ
อืม มันมีหลาย
อ่า
มันมีหลายจุดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า
element อ่ะ อืม
เออ
เราต้องเข้ามาดูว่าแบบเราอยากได้อะไรแล้วเลข
ใช่
เออ
เนี้ยมันเหมาะกับเราไหมเรารั่บความเหนื่อยความ
ใช
suffer ตรงเลขเนี้ยได้หรือเปล่าที่มันมีใน
ใช่
อืม
ดวงเราอะไรอย่างเงี้
ใช่
อืม
ยอยากบอกว่าเลขกาลกินีอ่ะไม่ใช่ไม่ดีสำหรับทั่วไปหรือทุกคนนะ
อืม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเลข6เนี่ยเป็นกาลกินีเราใช่ไหมแต่ว่าก็เป็นดาวการงานของเราเหมือนกันแล้วก็เป็นตำแหน่งที่โอเคอะไรอย่างเงี้ยอ่ะว่ากันไปอ่ะแล้วทีนี้ก็คือเรารู้สึกว่าเราใช้อันเนี้ยแล้วงานมันเยอะก็จริงแต่ว่าเงินมันก็มา
อืม ใช
อ่า
งานมัน่ก็มีก็รู้สึกว่าเหนื่อยก็เรื่องงานมันก็ปกติอะไรอย่าง
เอ
ใช่
เงี้ย
อ
แต่ว่าเลี้ยวก็จะแบบได้งานลักษณะของการแก้ปัญหาเยอะ
ใช
ใช
หรือว่าคน่ที่มีปัญหาจะเข้ามาเยอะซึ่งงาน
่
อืม
ของเราอ่ะมันสัมพันธ์กับการที่แบบคุยกับ
ถูก
หมอดูไง
คนที่มีปัญหา
ใช
เนาะ
อยู่แล้วก็ใช้ได้เพราะฉะนั้นเลขกาลกินีอ่ะมันไม่ได้บอกว่าเราทำสิ่งนั้นไม่ดีแต่มันอาจจะบอกว่า
่ ใช
อืม
่
ทำแล้วมันมีปัญหาคือจริงๆแล้วว่ากาลกินีมันไม่ได้หมายถึงว่า
ใช่
อืม
ไม่ดี
มันแย่ไปนะมันแปลว่าเราขาดคุณสมบัตินั้นๆ
เออ
อ่า
ก็ได้
เออแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าแบบบางทีเหมือนกับว่าเลขคู่เลขที่มันไม่ดีอ่ะคือบางทีใช้ไปอ่ะมันจะยังไม่เห็นผลในทีเดียวนะมันจะเห็นผลตอนเราดวงตกเว้ยทุกคน
อืม
เออมันจะพาสซีฟ
เวลาที่แบบว่ามันตกปุ๊บแล้วมันจะมาพร้อมกันหมดแล้วมันตุยเย่
เอ้ยแต่ว่าพูดกันจริงๆเลข13ตอนพี่สุดมันก็สุดมากนะทุกคน
อืม
อืม
รู้ว่าแบบชีวิตพี่แบบตกคือตก
อืม
มันขึ้นสุดลง
สุด
อืม
สุด
ตอนมาใช้36ก็เริ่มดีขึ้นนี่ฉันแบบว่าเริ่มคิดแล้วฉันอยากได้สี่หกอะไรอย่างเงี้ยสี่ห้าหกอ่ะ 2456
อืม อย่าแกล้ง อย่าบอกว่าอย่าแกล้งตัวเองโดยการใช้แบบเลขที่ไม่ดีเลยมันเหนื่อยตอนที่จะต้องแบบจะตุยแล้วมันแบบมันทำอะไร
ใช่
อืม
ใช่ใช่จริงๆมันก็จะมีเลขดีที่แบบมันเป็นคู่ธาตุกันแต่ว่า
ไม่ได้นึกออกปะ
อืม
อืม
พอใช้อ่ะจริงๆมันแปลได้หลายมิติเอาจริงพี่ก็
อืม
ถามว่าถ้าเป็นในสายอาชีพนั้นเราก็ว่าได้นะแต่ว่าให้มันแยกเป็นเบอร์โทรศัพท์ไปเลยเช่น
สมมติว่าเรามีเบอร์โทรศัพท์ที่เกี่ยวกับครอบครัวความสัมพันธ์อ่ะเบอร์หนึ่งไปเลยส่วน
อืม
อืม
งานอ่ะก็ให้ติดต่องานผ่านเบอร์นั้นอย่างเดียวแล้วก็ถ้าแยกเครื่องได้มันจะดีมากไม่งั้นมันเดี๋ยวมันจะผสมกันนะคะเราให้โฟกัสไปเลยว่างานติดต่อในเวลางานเบอร์นี้เท่านั้น
เป็นเบอร์อีกเออ ใช่
ฉันเคยเจอหนึ่ง
ยังไง
ไปซื้อเลขแบบว่าตามทั่วไปที่เขาบอกว่าอุ๊ยเลขนี้ดี 789
ในมงคล อีดอก
อ๋อ
แล้วเป็นพนักงานประจำ
อีดอกตาย
โอ้ย
ฉันเห็นครั้งแรกฉันแบบทำไมเธอเลือกอันนี้มาเขาบอกว่าเออเขาบอกว่าดีในเกรด
นะ เออ ก็มังกรไปเลยอ่ะก็โดนมังกร
A เลยเกรด A
ใช่
ขย้ำไปเลยอ่ะ
เลย
ใช่
แต่รู้ไหมว่า 789สำหรับคนที่แบบทำงานเล็กๆแบบว่าใต้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันมักจะเป็นแบบเลขที่เราโดนกดทับหรือว่า
เออ อืม ใช
ใช่
งานมันห่นักมันจะต้องมาลงที่เราอะไรอย่างเงี้
ใช่
เออ
ยเราดูเลขอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแบบเลขนั้นตรงกับบริบทเราหรือเปล่าตรงกับ
ใช
ใช่ถูก
งานที่
่
ต้อง
เราใช้ไหม ชีวิตที่เราอยากจะเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็มา
อ่า
เออ
ดูที่ในดวงของเราอีกทีนึงว่าเอ้ยเลขนั้นมาส่งเสริมเราไหมมีข้อเสียอะไรแล้วอันนี้เรารับได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ
จริง อืม
อีกข้อหนึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบหลายคนแบบว่าอาจจะตั้งคำถามแล้วก็
อืม
concern นะ
อืม
อืม
เบอร์หนึ่งมันใช้ได้ตลอดชีวิตไหมซึ่งไม่นะคะเบอร์เหมือนรุ่นโทรศัพท์เนาะพอพูดอย่างนี้แล้วทุกคนบอกโอ้โหฉันต้องเปลี่ยนเบอร์ไปตลอดชีวิตหรออะไรเงี้ยแต่ว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนในแต่ละจังหวะชีวิตอะมันมีสิ่งที่ต้องการแตก
อ่า อืม อืม อืม
ใช
ต่างกันออกไปใช่ไหม่เบอร์เนี้ยมันเหมาะกับช่วงชีวิตช่วงเนี้ยแล้วก็อาจจะต้องแบบมีการปรับเปลี่ยนจริงๆอะไรเงี้ย
เออ อืม
อันไหนลองเช็คกันหน่อยว่าเบอร์ปัจจุบันของหมอดูเนี่ย
โอ้ย ฉันกลัวแล้วนะ
ช่วยอะไรบ้าง
ถ้าเปิดไม่ดี
ใช่ถ้าไม่ดี
ระดับหมอดูนะ
คือไปเปลี่ยนแล้วอ่ะ
ระดับหมอดูที่ใช้เบอร์แล้วนะดูซิว่าช่วยอะไรบ้างไหนของ
เออ
มาดูสิ
แต่ละคน
อ่าเบอร์ที่กิใช้อยู่ตอนนี้ช่วยเสริมอะไรกิบ้างคะ นี่ไง เออ
ดวงงานคน
ดวงงานคนคุมนี่นะคะก็คือ
เปิดนะ
ดวงพลิกดวงนะคะหนุนดวงชะตานะคะการงานมีคนมาติดต่อจริงๆเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าฉันเนี่ยก็คือเป๊ะอันนี้ก็คือเรื่องแบบคนนะให้แบบว่ามีความ
รักใครเอ็นดู
harmony รักให้เอ็นดูแบบว่าทำงานได้แบบราบรื่นนะจ๊ะอ่ะ
อืม
ตาพี่พิมพ์
เอาเบอร์ลงท้ายด้วย 13ที่ฉันใช้มา 15 ปี
เอาเบอร์เก่าก่อน 13 ส่งผลยังไงกับชีวิตแม่
อืม
ส่งผลอะไรกับชีวิตที่ทำให้ชีวิตเป็นแบบนี้
อืม
<laughs> เป็นแบบนี้ได้ไงเป็นแบบนี้
เบอร์นั้นหล่อหลอมเธอมานะ
เออเบอร์นั้นหล่อหลอมเธอมาจริง
ใช่เบอร์ที่หล่อหลอมใช่ไหมทำไมฉันเจออะไร
ๆนี่ไงพัน
จากบ้านเกิดเมืองนอนจริงยกย้ายที่อยู่คือ้มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ว่าจะต้องเดินทาง
โอ ต้องเรียนรู้
โยกย้าย
ใช
ต้องมีกา
ไป
่
รแบบผ่านอุปสรรคอะไร
เรื่อยๆ
ใช่อันนี้ก็คือเดินทางก็คือเบอร์นั้นก็จากหาดใหญ่สู่กรุงเทพมหานครนะคะ
อย่างเงี้ยนะ อืม อืม
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้แบบไปใกล้ไปร่ำเรียนแล้วก็ใกล้ชิดกับคนมีตังค์ซึ่งจริงๆนะก่อนหน้านี้แบบว่ามีแบบ
มาร่ำเรียนมา อ่า
เพื่อนที่มีเงินอะแบบเป็นคน train ให้เราเป็นคนแบบเนี้ยอะไรประมาณนั้นนะคะ
ก็หาเงินได้ค่อนข้างเยอะเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าแบบ1-13มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นสำหรับ
อืม
อืมสำหรับ
คน
สำหรับเธอ
หมอดู
ใช่แต่ว่า
<laughs> สำหรับเธอ
สำหรับเธอ
โยกย้ายตลอดอะทุกคนรู้โลกรู้ฉันย้ายบ้าน 30ครั้ง
จริง แต่มันโยกใหญ่จริงนะไพ่มันแบบเดินทาง
ใช่
เดิน
จริงๆว่ะ
เบอร์ปัจจุบันนะคะ
เออไม่เออ
อ่า
เออ สวยขึ้นมาเลย
โอ
เอ้ยสวย้ขึ้นมาแต่ว่าจบไม่ได้สวยขนาดนั้นนะ
อ่ามันยังไง
ยังไง
หรือ
อ่า
มันยังไง
ว่าฉันจะต้องไปเปลี่ยน
แน่
ต้องเปลี่ยนเบอร์
เบอร์
เลย
แล้ว
ใช่แต่ว่าคือเขาบอกว่าตอนแรกอะแบบดีอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายอะมันจะต้องไปรื้อเริ่มอะไรใหม่อะค่อนข้าง
ฉันว่าเธอต้องเปลี่ยนแน่ มันจะดี อ๋อ
ยังไงก็ต้องยังเหนื่อยอยู่
บ่อยๆไปต่อที่แอเรียล
มาอ่ะ
จดก่อนขอจดแป๊บนึง
เอาเบอร์เก่าก่อนนะใช้แล้วเป็นยังไงคะ อ่าอุ้ยไม่ได้แย่
เอ้ยไม่ได้แย่นะ
เออไม่แย่
สำหรับฉันเลย
ใช่
เลย
ไม่ได้แย่เลยคือ
จริง
เป็นเงินเยอะ
คนที่ใช้ก่อนหน้าเนี่ยติดคุกแต่ฉันใช้ก็คือรวย
<laughs>
ก็
อะ
รวยเออ
คือดวงเธออะต้องอยู่ที่อาถรรพ์ใช้เบอร์อาถรรพ์
ใช่ อ่ะมาเบอร์ปัจจุบัน เออใช้แล้วเป็นไงคะอ่ะ stable พฤหัสมา
พฤหัสสุดๆเฮ้ยแต่ว่าพี่ว่าห้าเหรียญไม่ได้แปลว่าไม่ดีหรือจน
อ๋อ
อืม
นะห้าเหรียญมันคือมันจะต้องไปบุกเบิก
มีลูกหาบเหรอ
ใช่ทำอะไรใหม่ๆอะไร
อ๋อ
ใช
อย่างเงี้ยแล้วก็มีคนเข้ามาหามา
่
support มา
อืม
ใช่
ช่วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
อืม
เหนื่อย
อ่ะก็ทิ้งท้ายไว้ว่า
อืม
เราอะยังมีทริคเรื่องเบอร์อีกเยอะมากที่แบบว่ายังบอกไม่หมดนะคะใคร
ใช่
อืม
ที่อยากดูก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เนาะ
ใช
อ่าหรือ่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากรู้วิธีการเลือกเบอร์แบบ
อืม
คร่าวๆดูยังไงแล้วตอนนี้เบอร์มันเป็นยังไงอยู่อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ได้เหมือน
ใช
ใช
กัน
่
เดี๋ยวแม่หมออาจจะตอบ
่
เออเอ๊ะหรือเปล่า
เอ๊ะหรือไม่ตอบ
ใช่ เออเฮ้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยเอาจริงๆคนที่มาดูดวงก็ถามเรื่องเบอร์โทรศัพท์กันมากขึ้นกว่า
ใช่
เออ
เดิมใช่
ถามเรื่องเบอร์โทรศัพท์ถามเรื่ององค์เทพในตัว
ใช่
เอ้ย
เองเช็ค
ก็คือไม่รู้
ใช่ใช่ใช่
พลังเครื่องรางกับฉัน
ใช่
ซึ่งเธอรู้ไหมว่าการเช็คพลังเครื่องรางมันเหนื่อยแค่ไหน เธอซื้อแพ็คฉันมาดูชีวิตเรียบร้อยแล้วเช็คเครื่องรางเอาเครื่องรางมากาง10 อัน เปิดไป องค์นี้ องค์นี้ แล้วรู้ว่าการติดต่อกับองค์ท่านมันเหนื่อยมากพอดูเสร็จก็คือป๊อกโกแลตไปเลยอย่างเงี้ย
ช็อกโกแลตเลย
แล้วงานก็เหลือก็ค้างเต็มไปหมด
ช่วงถูกใจ
ฉันไม่ได้ใส่ไพ่มา3 วันแล้วทุกคน
เพราะอะไรเพราะฉันเช็คองค์ท่านอยู่
ใจแม่หมอเออ
อะไรแบบนั้นก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ก็ทำได้แต่ว่าอย่าเลย10 อันนะ
เผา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 ๆหน่อยเออ
เอาที่เป็นเมน
เอาที่เป็นเมนที่เราคิดว่าเราบูชาแล้วเรา
อืม
happy อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
โอเคสำหรับใครที่อยากรู้อะไรนะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจจะมีเรื่องที่
ก็แชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
ใช่
คุณอยากรู้หรือไม่อยากรู้ก็ได้อยู่ในนี้
ใช่ แล้วก็บอกอยู่ดี
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะบอกเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว
เออ เออ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ